โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ 12 เองนะครับผม ซึ่งใน part นี้ผมจะมาสร้างฟาร์ม sugar cane กันนะครับผม เนื่องจากว่า sugar cane ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตค่อนข้างช้านะครับผม ถึงผมจะปลูกไว้เยอะมากมายก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังช้าอยู่ดีนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเกรดให้มันเป็นแบบอัตโนมัติเองนะครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คืออุปกรณ์นะครับผม ซึ่งผมก็ได้ไปลองทดสอบสร้างดูในโหมด Creative แล้วนะครับผมก็ผมใช้อุปกรณ์ไปประมาณนี้เองนะครับ และผมก็ได้ทำการขุดไว้รอแล้วนะครับผมสำหรับการเริ่มทำวงจรกันเลย ก็ผมก็จะเอาทำที่ผมพอเข้าใจวงจร redstone นะครับผมก็ผมอาจจะไม่ได้เก่งมากอะไร แต่ก็ทำให้มันดีสุดแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เราก็เริ่มวางกล่องกันก่อนเลยไว้ในจุดที่เราต้องการจะวางเลยนะครับผม แล้วก็ทำการโอ้ยวาง crafter มาตรงหันใส่กล่องนะครับผม โอเค หันใส่กล่องใช่ไหมโอเค หันใส่กล่องแล้วจากนั้นเราก็เอา redstone composter วางอย่างนี้นะครับผม วางออกมาด้านข้างแบบนี้เลย จากนั้นเราก็ทำการเอา redstone มานะครับผม พร้อมกับ redstone repeater นะครับผมสำหรับการต่อสายมานั่นเอง นี่ เอ้ยแต่ก่อนอื่นผมขอเอา sticky piston กับ observer มาก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อทำการสร้างวงจร craft อัตโนมัตินั่นเองนะครับผม เพราะว่าเจ้า crafter เนี่ย มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีวงจร redstone นะครับผม เช่นเดียวกับ dispenser เลย แล้วก็ dropper ด้วยนะครับผม โอเค โอ้ยไม่ใช่ได้นี่สิแหมโอเค ประมาณนี้ แล้วก็วางประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ต่อสายมาเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ ผมขุดมากี่บล็อกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11คูณ3บล็อกหรือ ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับผมก็ ให้มันยืดยาวมาให้ไกลที่สุดแล้วกันนะครับ ก็เวลามันมีของครบ 9 ชิ้นมันก็จะส่ง สัญญาณไปนะครับผม นี่ มันก็จะดัน piston มาตรงนี้ทำให้ observer ติดกัน ทำให้เราสามารถ craft กระดาษได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอปิดไปก่อน จากนั้นเราก็เอา dropper มานะครับ แล้วก็เอาดินมาด้วย โอ้ย โอเค dropper ไว้ตรงนี้ เดี๋ยว ผมขอทำที่เก็บน้ำก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ไว้สำหรับการปลูกอ้อยนั่นเอง โอเค แล้วก็วางมาอย่างนี้ เอาละแล้วก็ใส่น้ำไปได้เลย จากนั้นเราก็เอาบล็อกอะไรก็ได้มานะครับผม พร้อมกับอ้อยด้วย เพื่อที่เราจะมา ทำการ สร้างแบบนี้เองนะครับ โอเค ก็มาตรงนี้แล้วก็ piston ไว้ตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ต่อบล็อกมาตรงข้างๆตรงนี้เลย โอเค ก็ต่อขึ้นไปเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อกันแบบนี้เลย แล้วก็วาง เจ้า observer หันมา ทางข้างหน้านะครับผม โอ้ย ผิดทางหรือ แหม โอเค หันมาด้านนี้ เรียบร้อย จากนั้นเราก็เอา redstone มา ไว้ตรงนี้ โอเค ขอทดสอบกัน มา โอเค ใช้ได้แล้ว เรียบร้อย จากนั้น เราก็เอา dispenser มาไว้ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ มันยิงออกมาตรงนี้เลย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น observer 2 อันนะครับผม เพื่อทำการ ส่งกระแสไฟอัตโนมัตินั่นเองนะครับ มา ประมาณนี้ โอเค แล้วก็จะเอา hopper มา ก่อนสามอัน ต้องกด shift กัน โอเค ก็ต่อมาแบบนี้เลย นี่ โอ้ย มา เอามาตรงนี้อีก เรียบร้อย จากนั้นเราก็วาง composter แล้วก็ dropper ที่เหลือเลยนะครับผม นี่ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็วาง dropper ตรงนี้เลย แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้ ต่อมานะครับผม นี่ ต่อมาอีก บล็อกหนึ่ง จากนั้นก็ต่อสูงขึ้นมานะครับ เพื่อทำการวาง piston และ observer นั่นเอง โอเค แล้วก็ต่อมาตรงนี้ สักเล็กน้อย นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็เอา redstone มาตรงนี้3อัน โอเค แล้วก็อุดรูไว้นะครับผม กันไม่ให้ น้ำออกนั่นเองนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ มันต้องสูงขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งสิ แม่ โอเค แล้วก็วาง observer ตรงนี้ นี่ เรียบร้อย จากนั้นเราก็อุดรูกันเลยดีกว่า เพื่อเราจะทำการวางน้ำนั่นเองนะครับผม ก็อุดรูไปเลย โอ้ เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวผมทำการปูพื้น ไว้ป้องกันวงจร redstone ของเราดีกว่านะครับผม นี่ ปูมา โอเค โอ้ป้องกันไว้นะครับผม โอเค วางไว้ตรงนี้ ก็ปิดไว้ด้วย ตรงนี้ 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 โอเค เอาละ เราก็ขึ้นไปวางน้ำข้างบนเลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นผมขอทำ กรอบก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็น อย่างนี้ โอเค เอามาเพิ่มอีกกัน แล้วก็กระจกปิดไว้ด้วย โอเค ก็ต่อยืดออกมา ตรงนี้เลย มา โอเค เราก็วาง น้ำลงไปเลยนะครับผม วางว่าไปให้ครบ3อันตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ปลูก สาหร่าย ปลูกให้เป็นบล็อกน้ำเต็มนะครับผม โอ้ย หายใจกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะให้สาหร่ายไปเป็น ปุ๋ยนะครับผม มันจะปั๊มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็ทำการอุดไปเลย เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับ ฟาร์มปั๊มกระดาษนั่นเองนะครับผม นี่ มันก็จะไหลลงมา ตรงนั้นเลย โอเค เราก็มาตกแต่งตรงนี้ให้สวยงามนะครับ มา ก็ทำการ โอ้ย ปิดไว้ได้ เรียบร้อย โอเค ก็ทำการปิดตรงนี้ไปด้วย มา โอเค
โอเคครับ ผมก็มาได้ปรับตรงนี้ให้มัน กว้างมากขึ้นแล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมเผลอเอากระจกมาวาง ปิดตรง hopper ไว้นะครับผม ทำให้ sugar cane มันไม่สามารถ ลงมาใส่ hopper ได้เองนะครับผมก็แก้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เองนะครับผม
นี่ก็จะเป็น ฟาร์ม sugar cane ของเรานั่นเองนะครับผม เป็นฟาร์มอัตโนมัตินั่นเอง ก็ ขอบคุณสำหรับที่รับชมนะครับ บาย